วันนี้นอนอิ่มไหมครับ
วันนี้อิ่มค่ะหลานไม่กวนค่ะหลานไม่มีหลานกวนค่ะหลานถูกส่งไปอยู่ <laughs> กับยายเขาค่ะ คุณย่าเลยสบายหน่อยค่ะ แต่ก็คิดถึงอยู่นะเพราะเคยเลี้ยงอยู่ ค่ะ วันนี้จะทำกุ้งผัดกระเทียม พริกไทยค่ะ เราจะมาดูแกะกุ้งเลยค่ะ ซื้อกุ้งสดมา ก็จะมาแกะ กุ้งที่เขาเลี้ยงอ่ะมันไม่ใช่กุ้งทะเล ค่ะเอาล้างทิ้งเลยมันไม่เอา เนี่ยแกะสอง ครั้งเองก็ได้ละ เราจะล้างมันกุ้งทิ้งเลยไม่เอา ผ่าเส้นหลังอ่ะเอาเส้นขี้มันออก เนี่ยค่ะบางตัวก็ไม่มีสะอาด เนี่ยหลายตัวแล้วไม่เจอเส้น เส้นนี้เราก็จะเอาออกไม่เอา เราได้กุ้งมาแล้วเราก็จะเอาเกลือ คลุกกับล้างๆหน่อยก็กันคาวค่ะคลุกหน่อยล้างเกลือหน่อย เข้ากับเกลือ ค่ะแล้วเดี๋ยวจะไปล้างทิ้งค่ะล้างเลยค่ะล้างไม่ให้เค็ม แค่กันคาวหน่อย แล้วก็จะเอาแป้งมันมาคลุก สัก2 ช้อน ค่ะคลุกสัก2 นาที เพื่อให้มันรัดตัวแล้วกุ้งมันจะกรุบๆนิดนึงแล้วคลุกแป้งมันเสร็จแล้ว2 นาทีเราก็จะมาล้างทิ้งแล้วค่ะเราไม่เอาแป้งมันละ ล้าง ก็จะให้มันแห้งสะเด็ดน้ำหน่อยก็จะใส่น้ำมัน ลงไปนิดนึงเพื่อให้มันหอมยิ่งขึ้นแล้วก็พริกไทย เน้นพริกไทยเยอะหน่อย ค่ะต่อไปก็ใส่กุ้ง ค่ะต่อไปก็ใส่ น้ำตาล หน่อย น้ำมันหอย นิดนึง เยี่ยม น้ำมันกระเทียมหอมมาก ก็ได้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียม เลยแล้วค่ะ เทียมแผ่นกับกระเทียมมีเปลือก ค่ะเสร็จแล้วค่ะ กุ้งผัดพริกไทยกระเทียม แผ่นทอดกรอบ ยั่วๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะ
ร้อนไหมครับ
ร้อนค่ะไม่ร้อนค่ะวันนี้หลานไม่อยู่ <laughs> ผัดเดี๋ยวลูกเพจสงสัยจะไปผัดน้อยจัง กินคนเดียวค่ะ <laughs> ลูกสะใภ้หลานไม่อยู่แล้วกินคนเดียวแล้วผัดไม่เยอะเปลือง ค่ะ